เราจะมี baby จะได้ฉลองฮาโลวีนนะคะ คุณพ่ออุ้มลูกมาค่ะชุดที่หนึ่งเป็นไงคะ
เอาอุ้มลูกมาครับชุดที่หนึ่งมาเล
present ชุดที่หนึ่ง
ย
เบาๆเบาๆ
โอ้ย
มีโบ ด้
ส่งเข้าประกวดค่ะ
วยส่งเข้าประกวดนี่คือชุดที่หนึ่งนะคะก็จะมีระบายตรงนี้เป็นกระโปรงี
ชุดที่หนึ่งนะคะ ม
ยาวถึงประมาณเข่านี่คือชุดที่เอาหมุนตัวหนึ่งรอบค่ะ
คราวมีแมวดำ ชุดที่หนึ่งหมุนตัวหนึ่งรอบค่ะโชว์ตัวหนึ่งรอบค่ะนี่ค่ะด้านหลัง
ทำท่าเร็ว แล้วอย่างนี้คนจะกลัวไหมลูก คนจะกลัวไหมคะ
จะกลัวไหมคะ
จะกลัวไหมคะ
เอาชุดที่สองดีกว่าค่ะ
ไปชุดที่สอง และชุดที่สองนะคะ จาก Baby Robert โชว์ชุด เรายังไม่ได้ซื้อฟักทองหนูถืออันนี้ไปก่อนนะคะ
ถือจุกหลอกกันแล้วลูกนะ ถือจุกหลอกกันแล้วลูกนะ
ถือกล่องใส่จุกหลอกไปก่อนเป็นไงคะเป็นไงคะใครชอบชุดนี้กด2นะคะ ความสุขของลูกหรือของแม่
ของแม่ค่ะโอเค
ของคุณแม่ค่ะนี่คือชุดที่สองค่ะ
ค่ะ
และชุดสุดท้ายนะคะเบาๆเบาไหมคะ เบาไหมคะ
ดูฟูๆหน่อย
เบาไหมคะดูชุดค่ะลายฟักทองอยู่ตรงกลาง
โอ้โห ไหนคะอะไรฟักทองตรงกลางดูน้องฮัลโหล
นี่
นี่
เป็นไงคะ
ผูกผมหนูเปรี้ยวเฟี้ยวมากเลยลูก
งานมีวันเดียวคุณแม่ซื้อ3ชุดค่ะอยากจะให้เหมียวหมี่ใส่ชุดไหนในวันฮาโลวีน
อยากดู 1 2 3บวชมาหน่อยนะครับ
คือภูเขาค่ะ